หายไปอย่างยาวนานครับกับหนังน่าปั่น รีวิวหนังด้วย emotion ล้วนๆนะวันนี้ ออกนอกธีมนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ได้มาพูดเรื่องหนังกันเราจะมาพูดในเรื่องของละครครับมันโดนใจจนรู้สึกว่าอยากแบบหยิบมาปั่นเลยทีเดียวมันโดนใจมากๆกับเรื่องนี้
คือเราเข้าใจนะว่าเดี๋ยวเธอก็ต้องไปอ่ะเราน่าจะต้องห่างกันเป็นปีเลย เธอว่าเรารักกันเลยดีไหมอ่ะ
พ่อแม่ตายฉันก็เสียใจนะเว้ยไม่ใช่ไม่เสียใจ เขาไม่ได้เป็นคนขับรถคันนั้นจริงๆถ้าเราเอาแต่คิดว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนทำชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อวะให้เกลียดคนทั้งโลกแบบแกเหรอ
แค่มันเว้ย
อย่าไปเคลียร์อะไรอีกเลยนะพี่จะไม่ยุ่งกับเขาอีกโอเคไหมล่ะ
กูทำเองแหละ พ่อมึงแม่มึงกูก็ทำไปหมดนั่นแหละ
กะต้องอยู่กับเถากุหลาบกะต้องทำงานกับพ่อกับพี่
ต่อจากนี้ไป เราสองคนจะเป็นภาพลักษณ์ใหม่ของเถากุหลาบ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยอะคิดถึงมากเลย
เลิกติดต่อกับใต้หล้าซะ ถ้าไม่อยากเห็นเขาต้องเดือดร้อน
อย่าบอกกูนะ พวกมึงสองคน
ถ้าใครกำลัง โกหกอะไรอยู่ ก็ระวังระวังหน่อย
กะเขาขอให้ผมช่วยพาเขาออกจากเถากุหลาบให้ได้ ผมไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราคุยกัน
นี่ร้านของใต้หล้าใช่ไหม
เตีย
โอ้ใต้หล้า คนอย่างเปี่ยมยศ มันพร้อม ที่จะทำทุกอย่างที่น่ากลัวมาก
หยางจงเหลียนกับใต้หล้ามันเคยติดคุกมาด้วยกัน
อีกนานไหมที่มึงจะหลบหลังพ่อแล้วปล่อยให้เขาทำร้ายคนอื่นจริง
ๆถ้ามึงรับปากว่ามึงจะไม่มายุ่งกับกูอีก ฟ้า จะปลอดภัย และ
ใช่ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องใต้หล้าเป็นละครโทรทัศน์ไทยแนวดราม่าเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่ถูกโชคชะตาเล่นงาน นะครับจนชีวิตของเขาเนี่ยพังไม่เป็นท่านะครับแล้วก็รอเวลากลับมาทวงความยุติธรรมให้กับ ตัวเองแล้วก็ครอบครัว เรื่องนี้เนี่ยก็ผลิตโดยช่องวันนะครับหรือ The One Enterprise กำกับโดยผู้กำกับมากฝีมือเลยนะครับเจ้าของหลายๆรางวัลนั่นคือคุณสันสีแก้วหล่อนะแสดงโดยต่อธนภพนะครับนรพัฒน์นะณตยา เลวิยาออกอากาศ ที่ช่องวัน31นะทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:20 ถึง 4:20 น.เป็น2ชั่วโมงตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ วันที่เราปล่อยคลิปนี้น่าจะประมาณ6 EP แล้วคลิปนี้จึงรีวิวจากความรู้สึกส่วนตัวของเราที่ดูมาประมาณ3อาทิตย์นะเป็นการดู3อาทิตย์ที่ทำให้รู้สึกว่าต้องมาปั่นให้ทุกคนไปดูใต้หล้ากันเพราะว่าเราก็พยายามไปบอกเพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยไปดูมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบมันดีอ่ะแล้วก็วันนี้ก็เลยแบบเอามาเล่าให้ทุกคนฟังผ่าน3เรื่องเหมือนเดิมนะก็คือเรื่องบทเรื่องนักแสดงแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆมาเริ่มที่บทกันก่อนจะพูดเลยก็ได้ว่าเนี่ยคือitaewon Thailand อ่ะเพราะโครงเรื่องเนี่ยใช่เลยใช่จนรู้สึกว่าหลังจากนี้มันอาจจะมีเรื่องกันหรือเปล่าเพราะว่า มันคล้ายมากแบบ พระเอกมีเรื่องกับทะเลาะกันด้วยปัญหาพ่อรถชนพ่อตายอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนแบบโครงเรื่องมันเหมือนมาก แต่ความคิดส่วนตัวมันรู้สึกว่ามันเหมือนแค่ตัวโครงตัวธีมแต่ในส่วนของรายละเอียดอ่ะมันก็ไม่ได้ค่อยเหมือนอะไรขนาดนั้นเช่นแบบเรื่องความรัก เส้นทางของตัวละครเอกอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราดูแล้วดีสำหรับบทคือความเข้มข้นของบทที่มันละเอียดมากๆละเอียดในการปูปมของตัวละครต่างๆแล้วก็การไล่ลำดับเส้นเรื่องที่มันพีคขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็แบบ บางทีเราคาดเดา ยากในหลายๆจุด รวมไปถึงรายละเอียดที่มาที่ไปของอารมณ์ต่างๆของตัวละครอารมณ์นี้มาจากจุดนี้จากจุดนั้นคือทุกคนมีปมจากอดีตอะแล้วมันแบบมันขมวดปม แล้วอยู่ดีๆปมทุกอย่างมันมารวมกันแล้ว มันพาเรื่องไปได้ยังไงอะไรเงี้ยการวางตัวละครแต่ละตัวให้มันมีบทบาทสำคัญในส่วนตัวของตัวเองจนเรารู้สึกว่า มันขาดใครไม่ได้สักคนไม่มีตัวไม่เด่นบทบาทไม่ได้เยอะแต่มีส่วนสำคัญในการพาเรื่องไปตัวละครทุกตัวก็จะมีเวในการที่เดินเส้นเรื่องของตัวเองคือ ทุกตัวละครมีเส้นเรื่อง ที่แบบเชื่อมโยงกันอะไรเงี้ยมันก็เลยพาเรื่องไปได้ดีและที่แบบอยากให้พลาดเรื่องนี้เลยเพราะว่าความเป็นช่องวันอ่ะคือ ไม่ว่าคุณจะคาดเดาอะไรมันเกิดได้ในสิ่งที่คุณคาดก็ได้หรือมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคาดก็ได้มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าติดตามคือเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นแบบแม่แบบละครไทยหรือมันจะไปไกลแบบซีรีส์เกาหลีสำหรับช่องวันและส่วนตัวเรื่องของบทที่ชอบมากๆเลยคือความไม่เยินเยอะ คือบางอย่างอ่ะมันขยี้คือถ้าเราไปดูละครบางเรื่องเรารู้สึกว่า ใครแบบเรื่องอ่ะเราเข้าใจอารมณ์ตัวละครแล้วอ่ะแต่บางเรื่องก็จะขยี้ขยี้ขยี้ใช่ปะแต่เรื่องนี้คือโอเคเข้าใจ get สื่อแบบเรารู้สึกแล้วอ่ะแล้วก็ไม่ขยี้แล้วก็ดำเนินเรื่องให้มันแบบกระชับมันไม่น่าเบื่อบางทีแบบเรื่องแบบความรักอะไรก็แช่จะแบบเอื่อยไปหน่อยก็เลยรู้สึกว่าชอบมากเรื่องนี้นะครับ เขาไม่ได้แบบมี แค้น รักแค้นรักอะไรเงี้ยไม่ได้เน้นแค่ความแค้นความรักอ่ะมันยังใส่เรื่องของ การทำธุรกิจเข้ามาด้วยมันทำให้แบบเนื้อเรื่องมันน่าสนใจอย่างพวกแบบถ้าเรานึกภาพแบบ สตาร์ทอัพ หรือว่า itaewon อะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามันไม่ได้มีมันไม่ใช่ซีรีส์แบบที่เป็นแบบดราม่าโรแมนติกอะไรเงี้ย มันจะมีการใส่เรื่องราวหรือว่าแบบ ถ้าเป็นเรื่องหมอมันจะใส่เรื่องราวของความเป็นหมอเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าหลังๆชอบละครที่ทำแบบนี้ซึ่งใต้หล้าทำแบบนี้ อีกอันนึงที่น่าสนใจแล้วก็แฟนละครต้อง ชอบนั่นก็คือ line up นักแสดงบอกเลยว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกร สไตล์ช่องวันแล้วก็คุณสันสีแก้วหล่อ คือตัวละครที่ peak ๆอ่ะตั้งแต่แบบต่อธนภพ คุณตู่นพพล คุณดวงดาว คุณดอมเหตระกูล คือ แค่เราเห็น line up อ่ะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันอิ่มอ่ะมันอิ่มมากๆการ cast อ่ะมันได้ character ตัวละครจริงๆอ่ะไม่ได้ cast จากแบบมีบางช่องที่วางว่าคนนี้จะต้องเล่นอ่ะแต่ว่าเนี่ยเหมือนแบบเหมือน cast มาแล้วมันพอมันเอาตัวละครไปวางอ่ะแล้วมันลงแบบ มันลงล็อกพอดีขอพูดถึงต่อนิดนึงคือยิ่งดูต่อในเรื่องนี้นะก็รู้สึกว่าวางต่อไปอีก position หนึ่งคือวางไปอยู่ในแบบกลุ่มของชาคริตอนันดา พี่น้อยวงภูมาริโอแล้วก็แบบแอนดิวที่แสดงโดยการสวม character หมายถึงว่าเอา character มาสวมใส่ตัวเองไม่ได้แบบใส่ตัวเองไปใน character ทำงาน แสดงอยู่บน character ของนักแสดงคือทำความเข้าใจ แล้วก็เรียนรู้ตัวละครคือคนอื่นอาจจะทำแต่ว่าคนที่แบบเรารู้สึกว่ามันเราอินกับคนที่ทำงานกับ character ตัวละครแบบนี้มันทำให้เราแบบหลุดภาพ ของนักแสดงออกไปหลุดภาพต่อไปอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นใต้หล้าอยู่ในตัวต่อรู้สึกว่าเฮ้ยเราวางต่อไว้ในกลุ่มเรานี้นะเราคาดหวังแล้วนะ แล้วก็ตัดเรื่องดราม่าที่ไปพูดบนรถนะคืออย่างเรื่องดราม่าเราก็ get ในมุมของต่อแล้วก็ get ในมุมของคนที่ฟังด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อยากให้ทำความเข้าใจคนทำงานเขาก็รู้สึกแบบไหนก็อาจจะแบบอยากพูดอยากระบายแต่ว่าถ้าในมุมของคนดูอะเราก็เข้าใจว่ามันอาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยนะทีนี้มาพูดถึงคนที่เรารู้สึกว่าเป็น ไม่นับต่อเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบคนที่โดดเด่นในเรื่องนี้แน่นอนคนแรกก็คือ อาตู่นพพลโกมลชุน คือคนนี้คือ <coughs> คือชื่นชอบส่วนตัว ในการเล่นบทบาทแบบนี้อยู่แล้วด้วยแบบเป็นนักธุรกิจมีบารมีมีความยิ่งใหญ่แล้วก็วิธีการสอนวิธีการพูดอ่ะมันสื่อมันเห็นบารมีที่แผ่ออกมาจากอาตู่ คุณมาจากคุณตู่นพลอะไรเงี้ย แล้วเรื่องนี้ก็คือทำได้ดีตามเส้นมาตรฐานตัวเองแล้วก็ เวลาสื่อเวลาสอนเวลามองตาต่อแล้วมันแบบ มันอินมากๆอะไรเงี้ย แล้ว พอเป็นคุณตู่มาเล่นอ่ะเราก็นึกสึกว่าเรานึกไม่ออกเลยว่าถ้าไม่ใช่เขามัน ควรเป็นใครอ่ะมันไม่เห็นมันทำให้ไม่เห็นภาพคนอื่นออกมาเลยคนที่สองคือ พี่เผือกนะพี่เผือกอ่ะคือแกชอบการแสดงมาอยู่แล้วที่แกเคยให้สัมภาษณ์มันก็จะมีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเขินเขินบ้างอะไรเงี้ยสำหรับตอนที่มาเล่นละครนะอย่างหนังอ่ะเราวางแกอยู่แล้วแต่พอมันเป็นละครอ่ะอย่างเรื่อง ก่อนหน้านี้ที่เล่นกับ นายณภัทรอ่ะช่อง3อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกมันเขินเขินนิดนึงแต่พอมาเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ก็เนี่ยพอเห็นปุ๊บมันเห็น character ออกจากตัวพี่เผือกอะ แล้วแกก็ตอบโจทย์ คือมันไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปแล้วมันพอดีกลมกล่อมสำหรับตัวพี่เผือกเองในเรื่องนี้อีกคนหนึ่งที่อยากให้ใครที่ไปดูต้องติดตามคือคุณเบนนะครับที่เล่นเป็นฟาลุง คือ คิดว่าตัวนี้เด่นมากและยิ่งการแสดงของเบนเองอ่ะมันทำให้บทเด่นออกมาแล้ว เรารู้สึกว่าเรามี question กับตัวละครนี้มากๆนะก็เลยอยากให้แบบติดตามว่าฟ้ารุ่งจะเป็นยังไง แล้วที่ชอบมากคือการวางบทพี่น้องของทั้งสองคนอ่ะรู้สึกว่าเขาวางบทพี่น้องของสองคนได้ดีอ่ะแล้วมันดูเป็นพี่น้องที่เป็นพี่น้องอะไรเงี้ย พี่น้องที่สนิทกันอะไรเงี้ยนะฮะ ก็รู้สึกว่าโอเค นี่คืออีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองนี่คือรู้สึกว่าเป็น man of series นะ man of ละครเรื่องนี้ไปเลยนะครับสำหรับ อาตู่เผือกเบนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ อยากพูดนั่นก็คือเรื่องของเทคนิคต่างๆนะ คือ เรื่องเทคนิคเนี่ยต้องยอมนะตั้งแต่แบบ ตอนแรกที่ดูถ้าไม่แบบไม่ไปดูแบบคลิปอะไรย้อนหลังก็จะนึกว่าต่อตัดผมจริงเฮ้ยแต่ผมที่ต่อตัดอะไม่ใช่ผมจริงอะมันคือการทำแบบ เอฟเฟกต์อะแล้วก็อาจจะไปใส่ ไปแบบทำ post-production อะไรบางอย่าง ในคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือการเอาหนังหัวมาแปะแล้วก็ใส่ อะไรเงี้ย นะครับก็คือเทคนิคเรื่องนี้ดีแล้วก็แบบ การทำนิ้วขาดอะที่มันเนียนมากๆอะไรอย่างงี้นะ ภาพ ภาพอ่ะ มันอาจจะทำให้มันดูแบบ แต่มันยังมีความเป็นช่องวันอยู่นะมันจะมีความ ไม่จากเกาหลีก็ไม่เกาหลีแต่ว่ามันมีความเป็นช่องวันอยู่อะ แบบการยิงแสงแบบให้เห็นเลยว่าเนี่ยกูยิงแสงออกมาอะไรเงี้ยมันเป็นภาพสไตล์ช่องวันอะซึ่งก็ดี อีกอันที่ชอบคือเพลงประกอบนะ ทั้งเพลงที่พี่ใจร้องแล้วก็เพลงที่น้องบูมร้องนะ ทั้งสองเพลงนี้อยากให้ทุกคนไปฟังเฮ้ยมันเพราะมากเลย นะครับแล้วก็การนำเพลงมาใส่ในเรื่องอ่ะเหมือนตอนที่เราดูเวลากามเทพอ่ะการนำเพลงมาใส่บางทีมันดูเยอะๆแต่ว่ามันลงตัว อันนี้ก็เหมือนกันการนำเพลงอะไรมาใส่อ่ะ มันได้อ่ะสรุปก็คืออยากให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้นะช่วยกันอุดหนุนละครไทยกันหน่อยอยากให้ละครไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราที่แบบนำพาความเป็นไทยของเราออกไปอ่ะซึ่งละครเรื่องนี้ก็ทำได้ดี นะใครดูใครที่กำลังติดตามอยู่คิดเห็นเป็นประการใดเห็นต่างได้นะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอย่าด่ากันก็พอโอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้ประมาณนี้ใครชอบ ก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับแต่ว่าใครที่ผ่านๆมาก็กด Subscribe ไว้นะครับ ถือว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารร่วมกันเจอกันใหม่หนังน่าปั่น EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน See you again อยู่ในคลิป Bye.